สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องประจักษ์ Channel นะครับ วันนี้มีโอกาสพาทุกท่านมาชมการแสดงช้างนะครับ ที่บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ผู้ใหญ่50 บาท
ค่าบริการ
12:05แล้วนะครับนักท่องเที่ยวที่อยู่รอบนอกถ้าประสงค์จะร่วมชมการแสดงของช้างรอบพิเศษ
ผู้ใหญ่ คนละ 50 บาท เด็กต่ำกว่า 3 ขวบ กับผู้สูงอายุเข้าฟรี ของฝาก
ก็เชิญนะครับ
มีของร้านของฝากนะครับ เยอะแยะเลย ด้านในก็มีด้านนอกก็มี 2-3 เต็นท์นะครับ นี่ แยกขยะก่อนทิ้งด้วยนะครับ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เข้ามานั่งอยู่ในที่แสดงที่จัดแสดงช้างได้เลยนะครับ ไม่มีการจัดที่นั่งให้นะครับ เข้ามาก็เข้ามานั่งข้างในได้เลย เลือกที่นั่งได้ตามสะดวกนะครับ ก็แนะนำว่าให้นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ด้านบนนะครับ เวลาดูช้างจะดูได้ชัดเจนกว่าด้านล่าง เวลาช้างแสดงจะมีนักท่องเที่ยวลงมายืนอยู่ตรงทางเดินนะครับ ก็จะทำให้เราเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ การแสดงในช่วงแรกก็จะเป็นการแนะนำช้างก่อนนะครับ หลังจากที่แนะนำช้าง ก็ จะเริ่มการแสดงด้วยการ ปาลูกโป่งครับ อันดับแรกจะเป็นช้างปาลูกโป่ง
จับอะไรอ้าว
หลังจากที่แสดงปาลูกโป่งเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการแสดงของ ช้างวาดรูปนะครับ ช้างวาดรูปมีอยู่3เชือกนะครับ ช่วงนี้ ก็หลังจากวาดรูปเสร็จก็จะมีการ จำหน่ายรูปที่ ช้างวาดด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้สอบถามเขาด้วย ก็สนใจก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับสำหรับใครที่อยากได้รูปที่ช้างวาดครับ
จ้า โอ้ช้างวาดรูปน่ะอุ้ยมีขี้ช้างด้วย
ที่
เออ โอ้ช้างวาดรูป จ้า โอ้ขี้ช้าง
แสงคำเสร็จแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องแสงคำด้วยครับ ท่านที่จองผลงานของช้างจากอำเภอรัตนบุรีนะครับเดี๋ยวเชิญลงมาด้านในนะช้างนะครับยังไม่มีจองนะจ๊ะ เดี๋ยวท่านครับ หัวใจที่ว่า กันถือความเหงาเข้ามา 4 นาฬิกาบ่าย 2 โมงครึ่งครับผม โอเคขอบคุณมากมายสงกรานต์ก็เสร็จครับปรบมือให้น้องสงกรานต์ด้วยครับ
ไปหาช้าง
แล้วก็จากรัตนบุรีสุรินทร์
เอามาแม่พาไป
ส่วนผลงานของน้องสงกรานต์คุณหมูแจ้งหน่อยสงกรานต์จากจังหวัดอะไรครับ ครับ จากกทมครับผม โอเคครับทุกท่านทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้ผู้ใจดีทั้ง3ครอบครัวด้วยครับ จากกรุงเทพจากสุรินทร์นะจากเมืองนารายณ์เนาะอำเภอเมืองนารายณ์สุรินทร์แล้วก็อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นะครับต่อเนื่องผู้ประกาศ
รูปเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการเล่นฮูลาฮุปนะครับ ของช้าง ตัวที่ร่วมแสดงครับ
ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์นะครับคุณห่วงครับช่วงนี้
นู่นพี่โมเม
อุ้ยพี่นอนแล้ว
อ๋อนู่นนอนแล้ว
น้องคุณหลานเหนื่อยแล้วครับนอนกิ้งเลย
นี่พี่โมเม
นี่แหละครับความน่ารักของช้างกับลายคุณห่วงครับออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ว้าว
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเพื่อไปลันนากำแพง อย่าลืมเด้อกันตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบานนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่ เลิง งับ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 
โอ้แกเต้นแรงนะเลยนะน้อง เอ๊ะ อันนี้ของแท้เต้นดาวโยก
โอเคครับปรบมือครับปรบมือเป็นกำลังใจให้ช้างครับผมและแสดงเรื่องของการให้ศึกษาที่ อยู่ในโครงการรอบของช้างทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่
หลังจากเต้นโชว์เสร็จก็เดินออกมา
แสดง
รับรางวัลนะครับ
โรคของช้าง
มี
ก็โครงการ
อาหารแล้วก็มีบางคนก็ให้เงินด้วยก็มีนะครับ ให้รางวัลน้องช้างนะครับ ตัวไหนเต้นถูกใจก็จะได้เยอะหน่อย
เอาถ่ายรูป นะได้เป็นที่ช้างให้ได้ให้อาหารให้อะไรให้เกียรติช้าง
ต่อจากนั้นก็จะเป็นการ นวดนะครับ ให้ช้างนวดให้ การนวดก็จะเป็น ขอรับอาสาสมัครนะครับ ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับ ใครอยากนวดก็ลงไปได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ตั้งแต่พี่พานมาไม่ดอง
จังหวะนี้คงตื่นเต้นหวาดเสียวน่าดูครับ
โอเคเสร็จแล้วครับผมท่านแรกลงได้ปรบมือท่านแรกนะครับจากสุรินทร์นะท่านที่สองก็สุรินทร์ที่สามก็สุรินทร์ครับ ใจดีทั้งสามท่านได้ทานลงไปเมื่อกี้ไม่ผิดศีลธรรมและไซประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ
จ้า
มันมาไม่รวยเฮงๆปังๆ
จีจ้า
รายการต่อไปนะครับขอสุภาพสตรีอีก3 คนนะครับ
จ้า
ก็2 คนนะครับขออภัยครับผมขอสุภาพสตรีอีก2คนนะท่านใดอยากนั่งงวงช้างขอเป็นผู้หญิงนะขอเป็นสุภาพสตรี2คนเท่านั้นนะครับฟรีเช่นกันครับ
อะไรนะ ให้แม่ไปไหม
ปรบมือท่านที่2นะครับผมช้างเดินข้ามผ่านไปท่านที่2
หลังจากนวดเสร็จก็มาต่อกันด้วยช้างชุดบาสเกตบอลครับผม
เล็งแล้วเล็งแล้วครับแม่นไหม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  ยังครับผม ยัง โอ้ไม่ชุดได้โยกหาจังหวะก่อนนะทุกคนครับผมต่อไปครับน้องแสงจันทร์ let's go นะครับมากันต่อครับผมรู้กันต่อนะครับน้องแสงจันทร์นะครับเชือกต่อไป นะครับขณะนี้ก็เวลา 13 นาฬิกานะครับ20 นาทีการแสดงช้างและอีก10 นาที หยอดลงครับผม ได้แล้วครับไปต่อครับต่อไปครับ ไปไปกันต่อครับผมต่อไปนะครับน้อง แก้วตาแก้วตา นะครับเชือกต่อไปนะครับน้องแก้วตาครับ แก้วตานะครับ ได้ไหมได้ไหม เบาไป ไม่ได้ต่อไปนะครับ เชือกต่อไปนะครับน้องคำแพงครับ ลีลาสไตล์นะครับสไตล์แต่ละเชือก ดูการแสดงดัง one two ยังไม่แม่นะครับต่อไปมาด้วยความเร็วนะครับสำหรับน้องโมเมฮะ น้องโมเม เอาแล้ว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  ไม่ครับครั้งแรกเอาครั้งที่สอง โอ้ยเบา ครั้งที่สาม ตัวโอแรง ไปพี่น้องทองคำวัย15 ปี ระยะนี้เลยอ้าว นะครับไฟน้องทองแท่งระยะใกล้ๆนะครับท่านที่อยู่หลังแป้นบาสเกตบอลระวัง โอ้ยว่าเป็นตายาน บ่ป่านนั่นนะพี่น้องมา ลีลา เซินสลา โอเคครับผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับบาสเกตบอลที่นี่นะครับต่อไปนะครับกีฬาฟุตบอลรัชตาปรบมือต้อนรับน้องรัชตานะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้ครับรัชตานะครับเราที่เป็นผู้รักษาประตูโอ้โหเจ้าตัวนี้ happy มีความสุขมากยิ้มปริ่มเลยนะ
แล้วก็มาต่อกันด้วยช้าง
คงจะไม่ได้คงจะไม่ได้คืนแล้วแหละ
ชุดลูกโทษครับผมเตะบอลชุดลูกโทษ
ได้คืนครับผมนะฮะโอเค โอ้ยเขากระทันหันผู้ว่าก็ตกใจด้วยกันพี่น้องว่าจะสร้างเป็นอย่าง โอลีลาเพิ่นครับเตะ เกือบเข้า ต่อไปนะครับบักจอยบุญหลาย โอ้นี่สายเด้าของแท้ครับผมเอวดีครับจัดหนักด้วยอ่ะพร้อม1 2 3 let's go พอแล้วพอแล้วพอแล้วผู้ส้มผู้สะอางอีก อ่ะเงี้ยวต่อ อ่ะพร้อมเตะ กิ๊ก เรียบร้อยไปดอกเขาแล้ว ต่อไปลุ้นประตูต่อไปนะครับจากเชือกนี้ครับผมน้องคำแพงครับ น้องนางคำแพงแตงอ่อน กีฬาคำแพง โอ้ โบสีโบเป็นธงชาติเป็นธงไตรรงค์ครับสุดยอดมาก กระชาก ได้แล้วได้เลย นะครับขอกินน้ำก่อนเด้อครับเบิ่งโชว์จบพี่น้อง เตะไง ไม่ใช่วันของโมเม โอ้ยพอได้ก็พอได้ครับพี่น้องเอ้ยเต็มทนสาวก็ออกขาดแล้วเนาะ แจกจุ๊บแจง
คลิปไอซน
สามเหลี่ยมเบาเบาเข้าแน่นอนโอ้ย โอ้ยไปอย่าวน โอ้ย อยากจะบอกแน่นอน
คลิปจุ๊บแจงอะซนมากจุ๊บแจงซนมาก
เปล่าเปล่าโพด มีส่วนเท่านั้น อ่ะลุยกันต่อต่อไป น้ำค้าง พุ่งตรงๆเพียงตุ้มตะไคร้ ผู้รักษาประตูยานก็หันลาบครับ ไปยกอยู่ลบอยู่ห่างๆผม ว่ากันก็ได้ครับผมจังหวะเนาะ เอาครับต่อไปครับน้องไดมอนด์ ไดมอนด์นะครับช่วงนี้เวลาครบแล้วช่วงทดเวลาไหลมาเข้าแล้ว โอ้ยบ่ได้น้ำด้วยครับจากลูกจากประตูก็โหเลย มาน้ำเพชรลุยต่อลูก ได้พักรับรางวัลน้ำใจพักให้อาหารพักรับรางวัลน้ำใจจากคุณผู้ชม น้ำเพชรนกแก้ว เพราะการแสดงของช้างยังเพราะการแสดงของช้างนะครับยังเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายบ่าย 2:30 นะฮะ ตอนนี้คุณผู้ชมรอดูรอชมกันเยอะนะครับเดินชมเดินเที่ยวอยู่โซนรอบนอกมีมากมาย น้ำเพชรนกแก้วว่าไงครับ ยัง สร้างแฝดมาสร้างแฝดมา ทองคำยก ล การเฟ้นเวิลด์ของช้างขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากมายนะครับปีใหม่ปีนี้ปี 2569 นะครับขอท่านมีความสุขความเจริญ นะครับคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพระปกป้องทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวครับ ต่อไปครับช้างแฝดแฝดพี่ทองคำจ๋า คุณรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพระปกป้องทุกท่านทุกครอบครัว ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนชุบชื่นจิตสุขภาพความเนื้อสัตว์สมฤทธิ์สมผลสุขล้ำสำราญบรรดาบุญเพิ่มพูนก้าวหน้าสถาพร มีความสุขกันได้หลายนะพี่น้องเด้อ อยู่ในความไม่ประมาทดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับใช้รถใช้ถนนก็ใช้ความระมัดระวังด้วยกันแล้วกัน นะครับคนหลายครับขับรถหลายใช้ถนนหลายครับยักษ์คนใดประมาทบ่ประมาทนะพี่น้องเนาะ เหตุเกิดขึ้นได้ นะครับปลอดภัยทุกท่านทุกคนกันแล้วกันนะครับต่อไปนะครับท้ายสุดสุดท้ายนะ ไอ้ย่างบ่ เอาแฟนน้องทองแท่งบ้างครับผมนะครับแฟนน้องแฟนพี่เตะไม่เข้าแฟนน้องเข้าไหม เอ้ยออกอีกแล้วพี่น้องเลย ขอบคุณมากมายที่มานะครับเยี่ยมเยียนโครงการลูกขุนช้าง ถือว่าเรามีส่วนในการอนุรักษ์สัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับปิดทาง ต่อไปนะครับยอดทองมากครับเรียกเสียงเฮเสียงเชียร์เสียงของทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้ไขว้ขาหลังหนักๆมา เอื้อ เก็บไม่ได้เอาไหมเอาไหม ต่อไปไปต่อครับ ต่อไปไปต่อ จังหวะนี้ สวย ต่อไปนะครับรัชตะครับมา
ประตูเตะเอง
นะครับท้ายสุดสุดท้ายนะครับ final show ปิดฉากปิดท้ายการแสดงช้างรอบที่2วันนี้ครับ โดยน้องรัชตะนะครับจบได้สวยหรือเปล่ามา ไม่ดอกกับพ่ออยู่เว้ย สุดท้ายท้ายสุดครับ ปิดฉากปิดท้ายรอบที่2เคลียร์ โอ้ ย เดี๋ยวนะครับขอเสียง
ครับผมช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เราจนถึงช่วงท้ายนี้ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือประทานพรให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน การเรียนและครอบครัว สวัสดีขอบคุณครับ
มนต์เพราะมนต์โศกมนต์โรคมนต์ภัยความเจ็บความไข้ยังมีเคราะห์เสียอะไรช้างปัดเป่าไปกันแล้วกันนะครับผมโชคหมานโชคดีตลอดปีตลอดไปกันแล้วกันครับ
พ่อหันมา เออ
ขอให้เธอบอกฉัน